เล่นหอยก่อนเลยครับผม อื้อหือ ปูชุบานขนาดไหน อื้อหือ กุ้งด้วย อ๋อ โอ้โหแหนมนี่ไหม สุดยอดเลยครับ ข้าวก็มี
เป็นให้เด้อ
เราจะไปนั่งอยู่กระท่อมกันเลยครับผม
ไม่ใส่น้ำไหลค่ะ เอาไปเอาออก หมดแล้ว
โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ร้านยำตรงนี้นี่นะครับ
บอกอะไรของมันเกาอีโลกประเชิง
ใหญ่มากพร้อมแขก
ไม่ใช่ยามใช่ไหมคะ
สดดีมากครับนี่
ก็ไม่ใช่ยาม ไม่ใช่ยาม โอมันยามเธอเป็นของเจ้าของร้าน ค่ะเจ้าของสถานที่ยังไม่ได้
ได้สูตรไหมใช่ครับทำกันเองครับ
เรียนเองเลยค่ะ
โอ้โห
ได้แล้วค่ะ
ครับ ดึงๆเลย
ยามก็เรียนเองคิดเองเลยค่ะ
<laughs>
ตำหนึ่ง ยำหนึ่ง แล้วก็อันเนี้ยสองอัน
นะครับบรรยากาศดีๆครับตรงนี้ หน้าร้านนะเพิ่มที่เก่าครับผม แต่ว่าอัปเดตโอ้โหมาครับเหลา รวม บอกให้เขาว่าที่เด็ดแคบหมูขอนแก่นครับผม แม่ปอง สวัสดีครับผม มาครับ เหลาทะเลโอ้โหจะจะเริ่มต้นอันใดก่อน โอ้โหมีหอยด้วย อืม ไม่สดมากเลย นะครับแดงๆเลย ขอเล่นหอยก่อนเลยครับผม กุ้งหมึก ปู เต็มๆ แล้วจะบอกราคาว่าจักบาทครับผม อาดมักหอยนะครับ หอยแล้วก็พริก อีกหน้าลงไปอีก อืมเขือเทศไหม พึ่งหอยครับ คำแรกแบบขอจัดหอยแบบ แถวนี้ไม่ค่อยมีหอยแบบร้านส้มตำมีหอยสดๆเลยครับผม สดมากเลย ขอเล่นหอยก่อนเลยครับผม อื้อหือ แซ่บมาก ก็เบี่ยงหอยแครงเลย ตามเลย มีไข่อยู่ครับผม ปูม้าไข่นิดหน่อยโอ้ยว่าสดมากผ่าน จะสดเอาทั่วเมื่อกี้ อื้อหือ ฝีมือฝีมือครับผมแซ่บมาก กับกุ้ง อื้อหือ แซ่บมาก ประเทศสองแบบ แซ่บมากมายมหาศาล เบิ่งครับปู ติดใจหอย ดูด อื้อหือ มาครับ ปูเยอะเอาปูออกก่อน ว่าปูจะหวานขนาดไหน อืม หอยสดกว่า แล้วก็สดครับผม รสแซ่บมาก อื้อหือ ยำได้หมดเลย แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับโอ้ยังมีอีก มาลองกุ้งบ้างครับ กุ้งหมึก โอ้โห มากมากเลย แซ่บครับผม ตามฝีมือ อื้อหือ ของโปรดมากเลยที่นี่ครับ เปรี้ยวหวานนัวลึก ผ่านครับไปกินในเมืองมารสสิแหละ อื้อหือ สุดยอด ปูม้า สองตัว กุ้งด้วย เอา อื้อหือ ใส่ติงลิง นะครับเปียกมะนาว เปียกมะเขือเทศ แล้วก็กุ้งหนึ่งตัว อื้อหือ ครับผมแซ่บเลยครับ ยัดหอยก่อน หอยนะครับผม ชนะเลิศ โอ้โหปูม้ายังเหลืออีก สุดอีหลี นะหอยสามตัว พริกมาครับ ซั่วหอย อื้อหือ ลวกหอยอีกแซ่บอีกครับผม หอยแครง สดดีครับผม แต่ต้องเบิ่งนานๆครับยืนระยะได้ดีขนาดใดของมาแล้วสิเบิดเบิดเรื่อยๆบ่สิสดตลอดบ่ แต่รสชาติน่ะผ่านครับผมว่าแซ่บบ่ต้องห่วงเลยแหละ หอยสี่ตัว อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ฝีมือ กุ้ง เยอะมากครับ ปูก็นับจนหลง กุ้งบวกหมึก อื้อหือ อืม เจอที่เด็ด ป๊าด แซ่บมาก เน่าดี สองเปียกไปเลย อื้อหือ ยังเหลือ นั่งอยู่หม้องกระท่อมมันแสงมันเข้ามาหลายนั่นไงค่ำๆจักหน่อยครับ อื้อหือ ถือมาลืมขอช้อนแม่ค้าเมื่อกี้เนี่ย ซดน้ำเลย ผ่านครับ very good ผ่านธรรมดา และมากมายมหาศาลด้วย นะครับ ของสดดี อื้อหือ ลงเดือดตัวเลย อืมอร่อยมาก กินข้าวปุ้นเบิดก่อน น้ำแซ่บบางทีกินข้าวปุ้นเบิดเป็นสองสามปุกได้สบายเลยครับบางที รับประกันความแซ่บไปครับบุกเลยอื้อหือสดน้ำดุซุปกเลยแบบว่า